ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ภาพที่ท่านมองเห็นอยู่นี่ก็เป็น นะครับเสื้อผ้านะครับ ซึ่งเป็น เสื้อผ้าผ้าขาวม้าหมักโคนนะครับจะมีเสื้อมี ผ้าถุงมีกางเกง นะครับมี กระโปรงนะครับ แล้วก็ชุดผู้ไทยนะครับหลากหลายชุดนะครับเพื่อนำ ไปจำหน่ายนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ต้องการนะครับ ร้านเราก็จะนะครับเปิด วางขายอยู่ที่นะครับตรงข้ามกับ นะครับหน้า เยื้องๆหน้าองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ นะครับตรงข้ามกับ นะครับองค์ปู่ปาริจิตนาคราชจำลองนะครับ ตอนนี้เราก็จะนำเสื้อผ้า ไปวางและห้อยขายนะครับ ก็จะออกเดินทางนะครับ ไป นะครับตั้งแต่เวลานี้นะครับ
แบบนะ center ข้างหลังเป็น backdrop
ครับเราก็ได้นำนะครับเสื้อผ้า
กว้าง สวยงาม
มาถึงแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นนะครับที่วางขาย
ให้ช้างมาเดิน
นะครับ เสื้อผ้านะครับของป้าคำใส
ทำยังไง
ลานปู่ปาริจิตนะครับ
ไม่เป็น
ด้านด้านหน้านะครับก็จะตรงข้ามก็จะเป็น อันนี้ครับก็จะเป็น นะครับข้างปู่ปาริจิตจำลองนะครับก็จะเยื้องๆนะครับองค์ปู่นะครับห่างจาก องค์ปู่ประมาณห้าสิบเมตรนะครับประมาณห้าสิบเมตรนะครับ เราก็จะ เราก็จะขน นะครับเราก็จะขน
ขอห้า
นะครับ
ดีกว่าเขาไปซื้อข้างนอก
เราจะจะขนเสื้อผ้านะครับที่จะเอามาจำหน่ายนะครับลงก่อนนะครับตัวนี้ นะครับ
ไม่ต้องอีพ่อฟื้น
นี่นี่ นี่นี่
เจ้าชอบกินนมน่ะ เจ้าชอบกินนมน่ะ มาตรงนี้เลย
กล่องกล่องเท่าไหร่ที่ได้ทอนห้าบาท
อ่าสามสิบห้าบาทหมดทั้งมวลอันนี้ยี่สิบบาท
นมกล่องเท่าไหร่
อันนี้สิบห้าจ้า
นมกล่อง นมกล่องสิบห้ามา
เออ
เอามากล่องแล้วแต่ซอยมา แล้วแต่ซอยมาจ่ายแล้ว
น้ำย้ายมาชั้นสอง แล้วตะซอยจ่ายแล้ว โอ้นี่ค่ะ
เออนี่ตอนเช้าไม่ต้องกินอะไรครับกล่องเดียวพอข้าวเที่ยงเราก็คือกล่องเดียวพอเลย ของข้าวมัน
อันนี้เราก็จะตั้งแค่นี้นะคะ เราจะไม่ตั้งให้มันล้นมา
เออลมมันจะได้ไม่เยอะ
ใช่เวลาเราจะได้ไม่หล่น
มันจะได้
โอ้พนักงานร้านใส่เสื้อสีเดียวกันเลย
เฮ้ยเนี่ยเสื้อเมเดย์เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเสื้อเมเดย์
อ่าเห็นไหมโอ
นี่นะคะ
้รุ่นแรกเลยเสื้อเมเดย์
อ่า สองสองคนนี้รักมาก
เออ
รักเท่าเท่ากับรักคุณลุงเลย
เหนื่อยเหนื่อยก็รู้แต่สู้ไปด้วยกัน
โอ้
ใช่ค่ะ
นะ อ่า
น้ำเราจะไว้ข้างล่างนะคะ เออเราจะไว้ข้างล่าง
เฮ้ยมีขนมไหม
อะไรอีกอ่ะ
เอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ ไม่มันต้องมีขนมตรงนี้นี่
เราจะโชว์ของข้างบน
เออ เดี๋ยวมี
เอาชั้นวางมาวางพวกไอ้อะไรแปรงชุดอะไรเนี่ยนะ
น้ำอ่ะเราย้ายข้างล่างเลย ใช่เพราะว่าแอนเห็นเขาใส่อย่างนี้
เดี๋ยวมีมาบริการ
เออ
สวย
รอรอ
ใช่
รอลุงกับชิดไปก่อน
รออะไรครับ อ๋อ
เออ เดี๋ยวเราไปซื้อมา มีน้ำกระติกน้ำร้อนไหมเนี่ย
โอ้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  ระวังขาด้วยแม่
เออระวังตกครับ
เออ
เอา
โอ้โห เก่งแบเลย
โอ้ยปล่อยชิดจะหายไม่เป็นไรหรอก่
ใช ใช่
โอ้เอา
ชิดหายแล้วก็ค่อยเอาไปให้ชิด
ครับ น้องเมย์ของของพี่ให้น้อง
เอาขนม
ฝากโทรศัพท์ตั้งไว้นี่ได้แม่
ฟางขายน้ำแข็งใส คิดอยู่
จ้า
ตอนนี้อยากได้เนี่ยคือขนม เวลาลูกทำงานเช้า
เพราะว่าขายขายคนละอย่างกัน มีหลากหลายอืม
เออซื้อซื้อของกินแล้วอย่าลืมไปอุดหนุนกรอบรูปนะครับตั้งแต่เช้าเช้าเงียบยังเงียบอยู่นะครับ
ตรงนี้เราก็จะใส่โค้ก
เมื่อเช้าเมื่อเช้า เอฟ ซีมาถามว่า
ตรงนี้เราก็จะรวบรวมกัน
ทำไมมีแต่น้ำเปล่าคุณว่า
อ่ะตอนนี้เราจัดอย่างนี้ก่อนแล้วเราค่อยเก็บทีเดียว
มาไม่ทันมามาใหม่แล้วครับมาใหม่เต็มแล้วครับตอนนี้เต็มตู้แล้ว
เราค่อยเก็บจัดเก็บของ
อะไรคือกล่องแดงๆเนี่ยของแดงๆอะไรเนี่ยโซดาแดงเหรอ
เออ
อันแดงๆเห็นไหม
ใช่
โอ้โซดาแดง อืม
เดี๋ยว เออป้าไปบ้านเอานี้มาแล้วเอาโคกไปไว้ทางนู้น
เราห้ามมี
ใช่มัน เราเรามีความสุขมากเลยนะคะ
ราคาสมมติว่าถ้าเป็น
จ้า
ง่ายๆเลยกระป๋องเด็กอะยี่สิบ
จ้า
แล้วก็นอกนั้นสิบห้าน้ำ
อ่ะเริ่มรู้ราคาแล้ว
นี่ปากกาเนี่ยสวยจังเลย นี่
อ่านี่นะคะ
เอาไว้ไป
เดี๋ยวเราใส่แถวหนึ่ง
เอาจำมา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหยิบมา
นอกนั้นเราก็จะรวบรวมกันไว้
เอาใส่
ก็จะเป็นโค้ก
แอดที่ทำเสร็จเมื่อไหร่ก็ค่อยยกเลิก
มันก็จะได้สวยบ้างบ้าน สวย ไม่บางที เอฟ ซี มาเขาเห็นแต่น้ำเปล่าเขาก็ บางทีเขามีในรถแล้ว เผื่อเขาอยากกินอย่างอื่น ค่ะ เหมือนบ่าวนุกเขาก็อยากกินอย่างอื่นเมื่อเช้า
เออ
สวยงามเลยเนาะ อืมเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็จะรวบรวมกันไว้ เอาอันนี้ไปใส่ด้วย อันนั้นอันนี้แกะยัง โอ้ยัง เดี๋ยวป้าไทยบ้าน อันนี้เลี้ยงอันเดียวพอ แล้วจะซอย ป้าไทยบ้านเอาตัวนี้ขึ้นมา เอาขวด เออ มันจะได้โชว์ข้างบน เดี๋ยวเราค่อยรวบรวมกันไว้ นี่นี่นี่ใช่ มัน มันอยู่ข้างล่าง มันไม่ มันไม่เด่น ไม่ นี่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  นี่เรียบร้อยค่ะ
ถ้าไม่มีแพ็คเดียวทำไม
เนียนเพราะว่าแอนเห็นเขา เขาจัดอย่างนี้เลย มันจะเห็นเด่นเลยอ่ะ
ขวดเล็กจะไม่ใช้ข้างบน
ครับวันนี้ก็
ยังไม่ต้องย้ายอ่ะ
นะครับก็จัดเรียบร้อยนะครับใครต้องการสนใจนะครับ มาเที่ยวนมัสการนะครับองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับก็ เชิญแวะดูด้วยนะครับเสื้อผ้า สวยๆงามๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมาย ที พี Skin นะครับ ให้ว่าเป็นว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี โกโก้นะครับสีปักทอนพัดเบต้าคู่แคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมบำรุงผิวหน้า ที พี Skin นะครับเสื้อปาริจิตนาคราชนะครับคอปกแขนสั้นนะครับ สามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า สอง หก หก ศูนย์ นะครับหก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่และ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปดในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตาม คลิปย้อนหลังช่องหมวดฟื้นด้วยเด้อนะครับขอบคุณครับสวัสดี